อยาาออนะเดีปยนะเดี๋ยวขอระยะก่อนขอระยะแค่พรงก่อนลาม,มาลาภา่าจามาโมเมตตา อนุญาโตอโหสท่านรตรับิดอให้นอไปกกนงาทิุนเทวดาฟ้าดินท่านเล็งพิพยานมายังโลกมนุษย์นะครับเทวดาฟ้าดินและองค์เสียงทั้งหลายท่านทรงเล็งพิพยานมายังโลกมนุษย์อยู่ ชาจจอยู่ทางโน้นอเมริกายุโรปโอ้โหมีเงินมีทองล่ำรวยไม่ได้แปลว่าอยากจะเอาพันธมารถเจ้ามาเป็นกันลันนกแตงลูกก็เป็นยาวอาจารย์ที่ช่วยทำาขาดแล้วก็แบกเงินห้ามแย่งบนบานบนไหลเสียหายเสียมารยาเราทาพุทธเราต้องสะโดดใจให้ดี ตั้งมารยาทวาสินห้ากันร้อยยังกะหยิบติคอนแล้วเราจะเป็นขาพุทธกันยังไงจะตรมเพราะงั้นน่านเจ็บใจญาติโยมไมช่วยกวากันหน่อยถ้ะกรรมการมีตำรวจาปเดนหลายคนเพื่นแจกนั่งก็เจ็ดเลยญาต้โยมไปทำบนโมโหก็เลยโยนมาโยนมาเหยิบเป็นแหลกหมดไปทุบไปแฉมไปมาทำวามดีกันหมดนี่ แล้วจะมาทำความทั่วกันนะมันจะไปทำอะไรอยากได้ของดีจะเจริญใจไม่ค่อยดีเนีมันไม่ได้บางคนเขาเสียตลามาเป็นหมื่นหเนี่ยเขายังไม่หยิบสักลูกเลยแต่คนที่มัเสียาเเนี่ยหยิบเป็นหลายๆลูกฟ้าไกลสทั่วสทั่วสมนี้เน่ยมัายต้องรู้ก่อีแ้วความเมื่ตายเท้าวรานา เนี่ยยอลงทุนกันเนี่รู้ทงานฝากเตินนี่นะแล้วเป็นแสนนะเป็นแสนแล้วพอซื้อไก่กันมาเป็นร้อยตัวก็มีแต่พอเขาซื้อมาเนี่ยเอาไม่วุ่นหมายูหนูคนึกถึงเท้ากางจีงย่โยนนะอยากเป็นคนดียวเอากันตำบลเข้าาโยนเาเดินตร เียบคนแหนตัวไอ้พวกนี้ก็จะเจ็บจะกว่าไอ้พวกนั้นไปเยอะตอวเออต้องโทษมันเอาทดสอบวัดรายมันเรื่องอะไรน่าอายเขาตองรนวังนะจะก่แจจ่ายกันไปจกกระจะตามพิีมาเรืวก็เด็และ อัทรัยพี่น้องนะครับที่มีกิจภาและหลวมพอ่พอป่าตอนเมื่อกี้ครับแหวงเวียงจันประเทศลาวครับคี่เดินทางมาข้ามประเทศเลยท่านอัลโหลอ,อาบมน้ประเทศลาวให้เขา,าในเ,นเด้อไม่ถวายต้นในหลวงพ่อ เขาเท่าเขาเรียกต้มเนี่ยมักเกี้ยงขอบอ <c oughs> ได้เลยที่โตมักเกี้ยงแลง้วก็ไทยโยนที่กำลังแจกของพยายามนัใส่ผ่านแล้วให้ออกอทางแท่นบงสวงแล้วไปแจกนะและ้วก็ไทยเอาชิ้นเดียวขอให้รวยนะไทยอยากรวยเอาชิ้นเดียวพอ และที่สำคัญหนึ่งชิ้นแบ่งกันในครบหนึ่งร้อยคนและจะรวยรวยายล้านจิ้มดูจิ้มดูรวยที่ตึตะตัดตุกถ้ามีพี่น้องคนไทยมาดูพี่น้องประเทศเราเด้อยมันก็เดินแจกส้มเป็นตาเขารับคนแค่หนึ่งคนเองท่านเราประเทศเราติดมุกหมู่เขียนนะท่านประจับแขวนเวียงจันทร์นเนาะ ชนคนไทยรวมใจสร้างบุญกุศลลาภกิเลศในตัวตนสาธุชนโปรดพึงสังวร สวาวาทาอย่ากโกหกหลอกลวงทหลายทั้งวงอย่าหลอกลวงหลอกอัสุราเมรยะสินขอห้าท่านห้ามดื่มสุราไม่งามเป็นสิ่งเส็ดดไหมดีดมดดทำบุญกันบางอย่าสร้างบาปกรรมอย่าไปตะลำํำ อาบายมุกทั้งหลายเหล้ายาเสพติดชีวิตจะพังทลายครอบครัววุ่นวายตาใจนอกลูกนอกสังขารคนเรานั้นมันไม่เที่ยงเรามีได้แค่เพียงอาศัยร่างกายกายา เกิดแก่เจ็บตายนั้นมันเรื่องธรรมดา นักาา็เ,เมื่อปีสองห้าหนึ่งสามมีชายห,าหา้ามห้ามทำแมไม่เข้าทา่าขึ้นเขาคิดฉกูดโดยไม่สัตทาเยอะยันกล่าวหาว่าหินอะไรห้าลวง่อทันรู้ คงเสียใจที่ลูกไทยล้านไทย กุศลวอนไหวทุกคนตามแต่ศรัทธามากน้อยได้บุญเกื้อกุลน้ำพาจงตั้งใจมาปิดทองพระประธานทูปเทียนดอกไม้นำไปกราบพันติดใจเบิกบานเพราะกุศลผลบุญรองเพลงนี้ด้วยการร้องสดๆไม่มีเนื้อถาวายแต่อหลวงพ่ออันเป็นที่เคารพ ของพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศสวัสดีไปยังนอพี่ชาวเมืองจันทบรุรีขอบอกบุญแฟนที่รักต้องขอขอบคุณจะขอบอกบุญว่ากันสักทีเจริญสุขงทุกทุกทานมาวางตั้ง พระวัดทันพระครูธรรมสรคุรู้ ทนภาคเพียนท่านพอเขียนเทพเจ้าแห่งจันทบุร